กราบสวัสดีครับผมนะอยู่กับค่ายโจ๊กเกอร์เกมมิ่งนะครับกับช่องสล็อตสายหลอนนะครับกับเกมโรม่านะฮะวันนี้จะมาทุน สามร้อยนะครับจะมาสูตรคุณสันทกนะครับอ่าลองทุนสามร้อยนะครับ bet สิบสาม auto ไม่ต้องโทโบยี่สิบรอบนะครับไปสิบห้า auto ไม่ต้องโทโบยี่สิบรอบไปสี่สิบห้าอีกยี่สิบรอบครบแล้ววนใหม่ครับจาน อืมได้ครับเดี๋ยว ลองดูนะครับผมเรา ขอให้แตกนะครับ ไปเราสิบสาม สิบสาม auto ไม่ต้องโทโบยี่สิบรอบ ไม่ต้องโทโบ auto ไม่ต้องโทโบยี่สิบรอบไปครับผม มาครับเข้าลายหนึ่งครับผม องุ่นเกือบเต็มแถวนะฮะ เข้าลายหนึ่งลายองุ่นครับผมสวยมาโล่มาไหม มานะฮะ <laughs> มาช่องแรกช่องสองนะครับผม สวยครับเข้าสองลายครับผม ไปครับ มา องุ่นมาฮะ โล่กับเข้า สวยครับเข้าสองลายครับเหยื่อกับโล่ฮะ โอ้โหโล่เกือบเต็มแถวนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือสิบสี่ free spin กับสองร้อยห้าสิบนะครับตอนนี้ นะครับเข้าลายหนึ่งครับผม เข้าลายเดียวครับผมมา สวยองุ่นอีกลายครับผม สวยเข้าขวานอีกลายครับผมเข้า free spin ไม่เอ่ย แฮะไม่เข้านะครับ ไปครับ ไปครับผม ไปครับไปเรื่อยๆฮะว่ายาวๆครับผม ว่าวยาวๆ สวยครับเข้าลายหนึ่งครับผม ว่าวยาวๆสวยเข้าสองลาย ตามด้วยองุ่นเข้าอีกสองลายครับผม โอ้สวยเข้าขวานลายมา free spin ไม่มาแล้ว โหไปเก้าสิบครับ สวยครับเข้าสามลายฮะ อ่าเดี๋ยวเข้าทุนเลยนะครับผม สวยครับผมมา เข้าสองลายครับผม ไปเรา นี่เข้าโล่สี่ช่องครับไป พอได้ลายหนึ่งอยู่ พอได้เบ็ดคืนนะฮะ แล้วก็เข้าเหยียกลายหนึ่งครับผม องุ่นครับ สวย เข้าโล่ครับผมสวยครับผม อ่าครับเกือบเข้าองุ่นนะครับ มาต่อไปจะเป็น อ้าวเฮ้ย มือลั่นโดนโทษครับผม ต่อไปเป็น สิบห้า ออโต้ ไม่ต้องโทโบ ยี่สิบรอบ ครับผมไม่ต้องโทโบยี่สิบรอบไปครับ โอ้เกือบเข้าโบนัสสวยครับเข้าสองลายครับ เกือบเข้าโบนัสเรา สวยครับเข้าโล่ครับผม ขวานมาไหม นี่แน่เข้าสามลายครับผม สวยครับเข้าโล่ครับผมมา เหยียกฮู้ฮู้ ถุย เข้าหมีนะฮะ โบนัสนั่นไงเกือบ ไปยาวๆไปยาวๆเรา สู้ๆโล่ต้องหวังโล่เข้าแล้วแหละ เป็นไงล่ะ มายังพอได้นะโอกาสลุ้นโล่นะครับผม ไปครับ เฮ้ยมีวายช่วยสวยดิสองลายไปครับผม ตามด้วยองุ่นอีกลายครับผม ตึงๆนะ โรม่าช่วงนี้ตึงๆนะครับผมตึงมาก ไปฮะ ไปครับเพื่อนๆแหมเหลือสิบรอบนะครับคุณสันโทกนะครับ เฮ้ยเกือบเต็มขอบครับผมไปโอ้ยี่สิบห้าครับ เฮ้ย เฮ้ย เย็ดแม่ เย็ดแม่ super win โอ้โห เฮ้ยแตกเลยครับผมโอ้โหสุดคุณได้ว่ะ สุดคุณได้ว่ะมาไงวะ เฮ้ยมาไงวะ โอ้ควรเข้าห้าช่องเข้า ดับเบิล นะครับอือหือ รออะไรนะครับผม เตรียมรับเลยครับผมทิ้ง wallet ไว้เลยนะครับสันทกมึงรับไปเลยนะ แหม สุดยอด ไปครับไปเรา อยากจะมาก็มาสวยดิเข้าลายเดียวก็ โคตรก๊อต สวยครับมา เข้าลายใหญ่ครับผม ตามด้วย เหยือกลายเดียวครับผมมา เข้า free spin ไหมเฮ้ยเกือบเข้าว่ะ สวยสวยสวย โอ้สูตรแตกแล้วล่ะดูทรงนี่ เปี้ยงโอ้โหหัวคนเข้าดีมาก มาอีกแล้วหัวคนนะมาอีกแล้ว เฮ็ดเข้เข้าเฉยเลย ไปครับต่อไปเป็นสี่สิบห้าอีกยี่สิบรอบนะครับ จะตายไหมเนาะสันทก ครบแล้ววนใหม่เนี่ย โอ้โห ทำไมเป็นก่อยๆอย่างเลยวะเอา แน่ใจไหมสันทก ถ้าต่ำกว่าทุนสามร้อยนี่จบเลยนะ ยังไม่จบนะนี่คือสูตรสูตรยังไม่ยังไม่เสร็จนะให้วนใหม่อีกรอบด้วยนะนี่ จะแตกไหมเนี่ย ต้องดูนะต้องดูนะ โอ้โหนึกว่าจะ bet น้อยๆช่วงหลังๆ bet สี่สิบห้าขัดอัดยี่สิบเลย อืมจะเข้าไหมเนี่ย เฮ้ยเอ้ยโอ้โหดวงมันดีจัดเลยว่ะ ดวงดีจัดเลยว่ะ โอ้ bet สิบห้ามาโอ้ bet สาม bet เอง ยังยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ปั่นไป bet คืนครับผม ครับท่านผู้ชมนะครับผมนะ โอ้เกือบเข้าคนอีกแล้วมาเรา โบนัสเข้าไหมครับไม่เข้านะครับมาองุ่นองุ่น ฟาบสวย เหยียกมาไหมครับเหยียกมาไหม ไปเข้าวายตัดไปดีครับผมอ่าตัดไปสามสิบครับ โลมาแล้วสวยครับผมเข้า free spin ไปครับโอ้ดวงดีจัดว่ะ โอ้เข้าห้า free spin ไปแล้ว สิบไหม โอ้ไม่ สิบว่ะ ก็ดีครับก็ห้า ใครครับผม ไป อุ้ย มาดิเออต้องให้แล้วล่ะไปบวกหกสิบครับ ตามด้วยองุ่นครับเหยื่อเข้าไหมเนาะ เหยื่อเข้าไหม เข้าครับเข้าช่องแรกนะฮะ เข้าไหมเข้าไหม อืมไม่เป็นไรครับยังบวกอยู่นะครับผม อ่า โลครับผม อะไรวะ โอเคครับบวกไปหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับ มาไหมมาไหม เฮ้ยองุ่นองุ่น โคตรโชคดีสันโทเข้าเข้า super win นะฮะแต่ไม่รู้สูตรจะแตกไหมช่วงหลังคือเงิน ไม่ใช่สิบเอ็ดมันหนักมากเลยนะ เล่นอัดยี่สิบรอบเลยเนี่ย แต่ก็ลองดูเผื่อเข้าสูตรเขา โอ้โหว่าวยาวๆเป็นไงล่ะ บอกแล้วอย่าไปห้าว เฮ้ยเข้าเต็มแถวอยู่บวกไปสองร้อยยี่สิบห้าครับ อืม กลับไปพันฮะ องุ่นกับเหยือกสองลายครับผมไปบวกหกสิบครับ ไปครับผม อ่าทำการวนใหม่นะครับผมครบแล้ววนใหม่นะฮะ เป็นสิบสาม auto ไม่ต้องโทโบนะครับ สิบสาม auto ไม่ต้องโทโบ ยี่สิบรอบ นะครับไป ผมว่าเข้าโบนัสแน่เลย มาองุ่นมา สวยครับ ไปครับผมไปอู้ยเกือบเต็มแถว เกือบเต็มแถวนะ ยาวๆไปครับยาวๆไปเรา โบนัสจะเข้าไหมเนาะ โบนัสจะเข้าไหมเนาะ ค้างครับผม ฟับฟับฟับเอ้ยเข้าเต็มแถวครับสองลายเข้าไปดิ อืม ไปครับสองลายครับมาองุ่นลงมา สวยครับ สวยเข้าสามลายครับผม มา เหยือกอู้ตายแล้ว เฮ้ยเข้าขวานอยู่ เกือบฟรีนะฮะ ไปครับผมไป ไปครับ มา มาดิมาดิมาดิเฮ้ย เข้าสองลายครับผมมาเข้ามงกับองุ่นมา สวยครับไปฟันไปครับฟันไปเรื่อยๆครับผม โล่โล่เข้าไหมโล่เข้าไหม โอเคครับโล่เข้านะครับผมอีกลายไปโล่เข้า วี นะฮะ ต่อไปเป็นสิบห้านะครับ ไปยี่สิบเรา สู้ๆครับสู้ๆ สู้ๆครับสวยครับผมมาเหยียกับองุ่นครับ ถึงไหมเนาะน่าจะถึงอยู่แล้วแหละ สวยมีวายช่วยชีวิตครับผม ไปสู้ๆเรา โอเคมา จะแตกไหมเนี่ย ไม่เป็นไรแต่ขออย่างเงินลดเยอะก็พอนะจะได้ถอนอย่างน้อยก็มีเงิน มีเงินใช้เล็กหน่อย ไปสวยมงมาสามช่องครับ เฮ้ยเข้าเต็มแถวไปดีบวกเจ็ดสิบห้าครับ เกือบเต็มแถวครับสวยครับผมบวกสี่สิบห้าครับ อุ้ยเต็มแถวครับผมไปบวกเจ็ดสิบห้าครับ ตามด้วยโล่ครับผมสวย ไปครับโล่โล่อืม อีกสองอันลงมาไม่สุด นี่มีวายช่วยชีวิตสามลายครับไป เอา ว่าแบ่งกันเลยตีเหยียกไปอยู่ทางช่องสามก็ได้เด้อ มา โล่ช่องสองโล่โล่ เย็ดเป็ด โบนัสก็ไม่เข้าเลย เฮ้ยองุ่นได้อยู่ครับสี่สี่ช่องนะฮะ ฟันไปฟันไป ไปครับผม ไปเรื่อยๆเรา ได้ไหมวะโอ้โห อะไรของมันวะ มาเราต่อไปเป็น เป็นสี่สิบห้าอีกยี่สิบรอบนะครับรอบสุดท้ายนะครับผมนะ ไป น่าจะแตกอยู่หรอก ดูจากการคำนวณแล้ว <laughs> อ้าวเฮ้ยค้าง ค้าง เรียบร้อยครับ เฮ้ยเกือบเต็มแถวครับผมมา มาได้เหยียกอยู่นะครับ ไปครับเพื่อนๆไปเรา มา เหยียก เหยียกมา เฮ้ยเข้าวายให้อยู่สวยครับ สวยมา องุ่นตก ฟันไปครับผม ได้เบ็ดคืนนะครับ อืมตายบ่นอ เออเต็มแถวครับผมบวกไปร้อยห้าครับ มาโลยังฟันให้อีกนะครับอัศวินลงช่องสามเร็ว ฟับไอหมี ไปดีไปดีไปดีเต็มแถวไปดีเออ มีโล่ให้อยู่มีโล่ให้อยู่มีไวดักให้อยู่มีไวดักให้อยู่มีไวดักให้อยู่สวยครับผม อ่ามีไวดักให้อยู่ สวยครับเหยียกลงมา สวยครับเข้าขวานครับมาหุ่นมา เฮ้ยเข้าเต็มแถวครับผมบอกไปร้อยห้าครับเอ้ยร้อยสามสิบห้านะฮะ ตามด้วยองุ่นครับ อืมไปต่อเรา เฮ้ยดีองุ่นตกนะฮะ ไปบวกสามสิบอยู่ครับโอ้ยังไงก็บวกเนี่ยดูแล้วนี่ อืมยืนยาวได้เลยแหละ ไปดี big win เอ้ย super win จะมาอีกไหมเนาะ สวยครับมา โล่ช่องครับ นี่เรา สุดยอดสุดยอดเข้า super win นะครับผมโบนัสไม่เข้าไม่เป็นไร ไปครับผม เราก็ ผมขอเล่นละกันสักแปดร้อยให้เหลือไปแปดร้อยอะกำไรห้าร้อย อ่าขอบคุณคุณสันโทกนะครับสูตรแตกนะครับผมนะไงก็ทิ้ง wallet ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ อ่าเหลือสักแปดร้อย ปาด บวกห้าสิบห้าครับ สวยครับบวกไปหกสิบครับมาขึ้นสามสิบครับ เจ็ดเป็ดขึ้นปุ๊บปุ๊บปั๊บเลย สวยครับเข้าขวานครับสามช่องฮะ ไปครับผม ไปครับ แม่ เอาสักเจ็ดร้อยก็ได้เจ็ดร้อยเอาเจ็ดร้อย กำไรอยู่สี่ร้อย มาสู้ตายกู นี่สุดเขามาอย่างดี น่าจะเสียมาหมดเลย เอ้ยบวกไปร้อยยี่เว้ยเฮ้ บวกร้อยยี่เว้ย <laughs> ต่อมาที่แปดร้อยครับเฮ้ย เฮ้ยบวกสิบ เฮ้ยบวกสามสิบครับ อ้า องุ่นเอ้ย เฮ้ย ไปครับมาแปดร้อยเหมือนเดิมเฮ้ย อี อ้าได้อยู่โลโลโอ้ใจลายพูด โอ้อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยมาขวานมา ฮ่า สมเจกแล้ว <laughs> สวยเจกแล้วกู อ้า เฮ้ยบวกสิบแปดเว้ย ไป เรียบร้อยครับผมนะโอเคได้กำไรอยู่สี่ร้อยไม่เป็นไรไป อ่าแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมนะคุณสันโททิ้งวอลเล็ตไว้ใต้นะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมนะแบบสวัสดีครับผม